สบายดีป่าลุง
บายดีพี่น้อง
สบายดีสุขุสุคน สุหมังสุบอนเนาะ
จ้า
วันนี้เราก็มามาเทามาเทา
มาเท่า
<laughs> มาหมดเทา มาเทาอยู่บ้าน บ้าน บ้านใหญ่ บ้านไฮปัง
มาบ่มี
หน้าบ่าวมีเนาะ
เข้ากับเหียอะไร
เอาเทาแต่ขี้เหงื่อไหล ได้ขี้เหงื่อเอาเท่ามาได้ขี้เหงื่อ โอ้วาย ขี้เหงื่อไหล
เละจะแต่ความไปส้มบ่อยากนะ
ได้กิน
โอ้ยมันรู้สวิงเลยเพราะมันจะบ่ได้เท่า
โอ้ยแจ็คของไผเลยของเรากับของเมืองต่างกันมองได้บัดนี้
เอาเท่ากับสิบุกสวน เอ้าเรียกไปไปเห็น
บักอื้อยัง บุกแล้วสิลองไม่งมหอยให้อยู่
ได้แล้วนะ
ลองนะแม่ดิน
ขออนุญาตนะบ่
ฮะ
สวิงกับสวิงขาดพี่น้องเอ้ย
ไหลเขาแน่ไหลออกน้ำ
ลองนะแม่ นี่แหละนี่น้องนี่ ลงไปคอนยิ้วขี่ไปเลยนี่ ขี่ลงไปงมหอย เอาหอยใส่ได้หลาย
อ๋อ
ขั้นบ่ได้เท่ากับแกงหอยบ่แกงเท่า ลาบหอยบ่ลาบเท่า
ก้อยหอย
ก็หอย ยังมันบ่กันนะ ต้นเป็นนัวบ่เนี่ย
ไหน
นี่ เจ้าปลูกกระจายกันแบบนี้ ไปดินสิพาลง ไปเบิ่งสวนแล้วก็แม่
แกไปข้างหน้าลูกค่ะ
ว้าที่บ่เลิกเด้อดินเลย
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาตเอา หัวจิงเคอ หัวชักเคอเหรอ
ถ้าแม่มีผักบงนะเฮ้ยเนาะ
พนาผู้พักยังนะ
ผักเกษตร
ว่ากระเฉดดินลงไหม เดี๋ยวสิลงตาม
มันเลิก
เลิกลอยว่าคนอยู่
เลิกเด้อค่ะ
ลงไปหมดบังดูดินนี่
อืม
เออลงไปหมดบังดู ลงไปเหยียบเบิ่ง เพียงข้อไปจัก
ลงไปเบิ่งไก่นะ
ลงนี่ลงผักมันนี่ลงผักมันน่ะจับผักเมียน
มีหอย
โอ้ยมันบ่เลิกนะ
ไม่ใช่
น่ะโอ้
น้องมุนให้หอยนะ
ดินลงไปเอาคอนดิน
ก้อนใส่
โอ้
เลิก ว่ามึงหอยตัวหาม
ไปโลดดินเขาลอยเก่งนะ
เขาว่าเป็นไข่เด้อสะคอนเลยเอาโลด
โอ้ยเพียงอาทีหนึ่ง ลงไปผักช้องบ่ได้หรอกนั่นน่ะ ขอหัว ผักเกอ <laughs>
ว่าผมไม่ถือ
ว่าบ่ถึงนะ
หัวสักคือ
หัวจะเกอ เออดินเออว่าเพียงคอมาโอ้ยชี้ยาด
เมื่อน่ะเป็นอยู่
เป็นนั่นแหละมันลองหวยบ่เห็นว่ามาลองหวยเยอะ
ลองหวยกับลองบ่หวยต่างกันจ้ะ
ดิน ไปเอาค้อนไหมเนี่ยสิขี่ไปหาหอย อะไรนะ อันว่าเลิกนะบ่เลิกนะ
มาขอลาบแล้วมึงไปเอาหวยสักซื้อเลย
หัวปลาเคอ
มันเป็นคือ
หัวจิงเกอภาษาไทยเขาเอิ้นว่า หัวชิงเกอ
ภาษาไทยก็ไม่ซื้อ
มีบ่หอยน่ะ
นี่อะไร
นะดินก็ลงลงไปเอาค้อนใหม่มาให้พุ่นนะ จิขี่ไปหาหอยนี่
เป็นแค่คนไม้
มันบ่เลิกนะ
มันขึ้นโคนหัวจังไข่นี่นะเฮ้ย
มาเท่านะพลัง มาเอาก็ขี่รถเฉลงขี่เฉลงไปชื่อหมักถั่วบัดเฉลงโซตก โซยาน และไปยืมกระแจเข่ง
ให้เข่งหายนะ
อ้าดิทั้งกลางตื้นมาทั้งขางเลิกยอมแล้ว
ให้เข่งทะเลกันนะ
พอน้องผู้สี นั่นแหละดินเออหน้าตื้นๆนี่ซะหน่อย พ่อลุยอยู่ได้แบบนี้ ขี่ได้ปะ ขี่บ่ได้มั้ง คอนบ่ เบ็ด
มันมีใบคิงอยู่เชียว
ก็
กูต้องเข้ามาในเดียว
บ่กล้าไปเด้อกินเด้อมัน ทั้งข้างเบิดเลิกโอ้ บ่ทั้งกลางก็ตื้อๆ
บ่ได้ปลูกจะห้า
เจ๊เล็บมันเอาเท้า เอาเท้านะมัน เท้าบัดน้องหน่อย มันสิไล่มาน้องใหญ่เบิด ลงงมหอยดินเลย
ใช่ที่มันไหลลงเนี่ยมันไหลลงไปเขาอันโตมันอยู่ลุ่มเลย
เห็นบ่เฮานี่ เบิ่ง น้ำสางแต่ดนแล้วบ่จักอันนี้เนาะ เจ้าก็มันมีแต่หยังเบิดแล้วบ่จัก
ยัง
น้ำสางเด้ ตะกี้เขาจะหาเบิ่งอยู่ในนี้นี่ มันใกล้ๆพายนี่
เราลืมเลยจ้ะ
ลืมแล้วบ่ได้มาดนเลย ใบหัวสิงเคอ ต่อไป บ่บอกกันตอนเอาเท้าขึ้นมา
สวนเจ้เฉยเลย สวนเจ้คือสวนเฮา
ชวนเจโอ้ยเอาลายเดี๋ยวว่าจะขายแล้วนี่มันเบิดได้
ว้าบ่ดื้อปัวจะใครนะ
แต่ก็
เนี่ยก็จะลง ช่วยมาดามลงลงน้องจีดำ ลงมาดาม
ลง ต่อไปลงตอนนี้ก็ลงไปเอาเตา เจแหละลงคนเดียวไปนี่ จบแบบเท่ๆ
เอามานั่งเลย
อันนี้จะเป็นเตา พ่อแกงกี่ทางพ่อลาบกี่ทาง
เด็กมันไปหอดใจแล้ว
เจ้า สาว
บ่เสีย
ฮะ
เด็กมันไปหอดใจ
เด็กกู อยู่กรุงเทพนะ สิได้เมียพอแห้ง เอ้ยลงไปกรุงเทพสามมื้อก็ได้เมีย
ได้ได้ผู้สาวแล้ว
ดำหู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 
อีแดงมันไปเอาเมียไปจากกัน
อืม
สงสัย
เฮ้ยบกเขี้ยว
หน้าบ่ลมคมบ่ใหญ่
อ้าว
ปลาโลงมันนี่ก็สิได้
อารมณ์บดีคือบ่าวดำ
อารมณ์บ่ดีคือหน้าตา คือได้
ถ้าเป็นภาษาจับ
ก็ จบ
บอก
ปลาโลงมันนี่ก็สิได้สมมาพาควรแล้วเนาะไปเรื่องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปเอาส้มส่งนางดันนะปลุง กับคุณหนาไปแล้วสบายดี